งก็ได้ เอามาข้าวมาขายสวนละแม่สำเนียงเลยเจ้านั่งฟังเลยสร้างหัวข่อยข่อยสิตะเลิดเปิดเปิงไปใส่กระสร้างข่อยเนาะ โอ้ย โอ้ยละน้อง แล้วใส่ลมทวนวันถึงกำทวนความจำมาบอกเรา ในนิทานเรื่องเก่า ประวัติแก่ขันบักเฮา เอามาเบา ให้พันปังเอามาเบา ให้พันปังเอเดน นอนายนา เปิดตำนานประวัติเข้ามาบอกเราพ่อเบาจิตนุ่มวีระชนเป็นคนคิดรวบรวมออกมาไว้นำประวัติมาให้สังเวียนนางเป็นคนแต่งพ่อได้หูชัดเจนแถลงเรื่องให้ผ่านฟังผู้บางคนก็หากคิดต่อตั้งอยากฟังบอนบ่ท่านเห็นเรื่องเป็นมาแต่นั้นหนุนไหลสัวคนมาแล้วเว้าตามแนวประวัติเข้ามาไอ้สีดอกสี แกง แล้วผู้บางคนกับพันบานิท่านแก่บักเฮาต่อมาจากเมืองผาแดงเมืองหนองหานยันนามอยู่ทางกำไปอุดร เขาที่ตาเดือดร้อนนครลมลงดินเป็นบาดินหาลางไปประชากระไตมวยลูกสาวสวยบิดาพร้อมจอมพนางเอ้ยแก้วไอ แล้วเท้าขาแดงกะบ่ได้เท้าข้างขี้กะบ่ได้ เป็นผัวน้องแม่อานุงฟังเสียงนินแตกฟงขางเมืองลันทลายหักตอนละปักในสวงเบาฟองอย่างดอกพ่อหน่อยเท้าขาแดงเลยตายมอยดอมพนางเอ้ยแก้วอาย ประชาชนพวกไทยบ่มีไปดอกคนเหลือไว้ตั้งแต่ดอนบัดนี้ขอก้าวย้อนตอนขาดไม่ของผาแดงกับพญาทั้งปี นาคผู้เนาอยู่ในน้ำพร้อมทั้งผลงามหลานางพญาแก้วไอ้ตายมาเกิดชาติไหนก็ยังได้ พบพ่อกำโจจองบ่อเสา ผู้บางคนกับพันเบาว่านางไงใจนครใจย้อนบัวพังกิงขาดลุ่นนอบุญคำแสงเล่นกำเอาไว้ ริมนาที ยดบักไง กำดินใต้กันแจกไว้ให้เว้นเกี่ยวละจองน้ำหัวนี้เมื่ออยู่กำเมืองนาคในบาดาลปล่อยให้หนูน้องห่านหาวตายอยู่ริมน้ำน้ำขวาไปบ่มีใดก็เลยตายอยู่ริม ทาง ซื้อบ้านางอำค่าตุกตาเอาไว้บอกให้เราว่าต่อเมื่อน้อยนาดเนื้อบอกให้เราว่าต่อเมียน้อยนาดเนื้อเลยมาเกิดเมืองที่ตามลูกพญาเมืองความเจือยคำงามย่องส่วนว่าขวาของน้องตุ๊กตาคนเก่าคือพังที่สันดอกเจ้า ที่ฉันเบาหักแม่นจริงเว้นหักจ้องนิ่งนิ่งตั้งสองชาติสองภพแต่ก็ยังว่าหันจบตามแต่ฉันเรียนพอประวัติตั้งสามหมอ ก็หักยังนอเป็นสู่ขอกันมา ตั้งแต่ก่อน แล้วค่อยฟังต่อบทก่อนประวัติแค่บักเฮา สังเวียนน้อย ได้อ้อยเสียงสังเวียนน้อย ได้อ้อยเสียงใส่เนียงเนียงเอ้ย น้อ นางเอ้ยน้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับเสียงตบมือถ้าแม่นเป็นรางวัลผู้ละเศร้าละเศร้าสิได้หลายบาทอยู่เนี่ยเนาะ